สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวกับเราในวันนี้นะคะ เราจะพาไปสำรวจสถานที่หนึ่งค่ะที่แบบดูเหมือนจะธรรมดา แต่ก็แฝงความไม่ธรรมดาไว้บนแผนที่โลก นั่นก็คือพิกัด0องศาเหนือ 0 องศาตะวันออก หรือว่า 0 องศา N 0 องศา E ค่ะ จุดที่เส้นศูนย์สูตรกับเส้นเมริเดียนแรกเนี่ยมาตัดกันพอดีเป๊ะเลย หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อเล่นของมันนะคะว่า Null Island หรือ Null Island
ครับผม
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะสำหรับการสำรวจของเราเนี่ยเราก็มีแหล่งข้อมูลหลากหลายเลยนะคะ ทั้งบทความวิเคราะห์จาก GIS Geography มีข้อมูลแน่น ๆ จาก Wikipedia ด้วย แล้วก็มีกระทู้ใน Reddit ที่มีมุมมองน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็มีคลิปจากช่อง Abdul Thai Tube ของไทยเราด้วยค่ะ
ครับข้อมูลค่อนข้างรอบด้านทีเดียวครับ
ใช่ค่ะคำถามหลักๆ เลยนะคะ ที่เราจะมาหาคำตอบกันวันนี้ก็คือ ไอ้เจ้า Null Island เนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่า แล้วทำไมข้อมูลดิจิทัลเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งรูปถ่ายตำแหน่ง GPS หรือแม้แต่ข้อมูลธุรกิจเนี่ยมันถึงไปกระจุกตัวอยู่ที่พิกัดนี้กัน เบื้องหลัง00กลางมหาสมุทรเนี่ยมันมีเรื่องอะไรซ่อนอยู่วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้กันค่ะ
ครับผม ประเด็นนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมาก ๆ ครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องจุดบนแผนที่ธรรมดาธรรมดา แต่มันสะท้อนการทำงาน หรือบางทีก็เป็นความผิดพลาดของระบบข้อมูลภูมิสารสนเทศ หรือ GIS ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ แล้วก็ยังมีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อย มีเรื่องขำๆในวงการซ่อนอยู่ด้วยครับ ที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้
งั้นเราเริ่มจากคำถามเบสิกที่สุดก่อนเลยนะคะ Null Island เนี่ย ถ้าให้อธิบายง่าย ๆ เลยมันคืออะไรกันแน่คะ
ครับ ถ้าตอบแบบตรงไปตรงมาที่สุดเลยนะ Null Island เป็นชื่อเล่น ชื่อเรียกอย่างไม่เป็นทางการของจุดพิกัด 0 องศาเหนือ 0 องศาตะวันออกครับ จุดนี้มันสำคัญทางภูมิศาสตร์ เพราะว่าเป็นจุดตัดของเส้นอ้างอิงหลัก 2 เส้นของโลกพอดี ก็คือเส้นศูนย์สูตรหรือ Equator ที่ลากแนวนอนแบ่งโลกเหนือใต้ กับอีกเส้นคือเส้นเมริเดียนแรกหรือ Prime Meridian ที่ลากแนวตั้งผ่านกรีนิชอังกฤษนะครับ ซึ่งเส้นนี้ถูกกำหนดให้เป็นลองจิจูด0องศา ตั้งแต่ปี 1884 ใช้แบ่งโลกตะวันออกตะวันตก
อ๋อ ค่ะ เข้าใจเรื่องเส้นตัดกันแล้วค่ะ แล้วตำแหน่งจริง ๆ มันอยู่ตรงไหนคะในโลก
ตำแหน่งจริง ๆ ในทางกายภาพนะครับ ถ้าเราซูมแผนที่เข้าไปดูจุด 00 เนี่ย มันจะอยู่ในอ่าวกินีครับ กลางมหาสมุทรแอตแลนติกเลย ห่างจากชายฝั่งประเทศกานาในแอฟริกาตะวันตก ไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณสัก 600 กิโลเมตรได้ แล้วก็บริเวณนั้นน่ะเป็นทะเลลึกมากครับ ความลึกนี่ราวๆ 4,940 เมตร เกือบ 5 กิโลเมตรเลยทีเดียว
เกือบ 5 กิโลเมตร ลึกมากเลยนะคะ
ใช่ครับ และนี่คือประเด็นสำคัญที่สุดเลยครับ คือณพิกัดนี้ไม่มีเกาะหรือแผ่นดินใด ๆ อยู่จริง คำว่า Null Island เนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นเหมือนถ้าจะให้พูดก็คือ มุกวงใน Inside Joke ของคนในแวดวง GIS คือคนที่ทำงานกับระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์นะครับ เพราะพวกเขามักจะเจอข้อมูลที่มันผิดพลาด หรือข้อมูลที่ระบุตำแหน่งไม่ได้ สุดท้ายมันถูกส่งไปกองรวมกันอยู่ที่พิกัด 00 นี่แหละครับ บ่อยมาก
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เป็นจุดตัดสำคัญแต่ไม่มีอะไรอยู่จริง เป็นมุกของคนวงในนี่เอง แล้วชื่อ Null ล่ะคะ มันฟังดูแปลกๆ มีความหมายพิเศษอะไรไหมคะ หรือแค่เพราะเป็นเลขศูนย์
หลักๆ ก็มาจากพิกัดที่เป็นเลข 02 ตัวนั่นแหละครับ 00 แต่ว่ามันก็มีความเชื่อมโยงกับความหมายในทางคอมพิวเตอร์อยู่เหมือนกันคำว่า null ในภาษาโปรแกรมหรือฐานข้อมูลเนี่ย มันมักจะหมายถึงค่าว่าง ไม่มีข้อมูล ไม่ระบุค่า หรือหาค่าไม่ได้อะไรทำนองนั้น
ค่ะ
ทีนี้พอมีข้อมูลทางภูมิศาสตร์ อย่างเช่น ที่อยู่ ชื่อสถานที่ ป้อนเข้าระบบไปแล้ว ข้อมูลมันไม่สมบูรณ์ พิมพ์ผิด หรือไม่มีพิกัดแนบมา ระบบคอมพิวเตอร์บางตัว หรือซอฟต์แวร์บางตัว แทนที่จะแจ้งเตือนว่า เอ้ย ข้อมูลผิด หาตำแหน่งไม่เจอ มันกลับตั้งค่าพิกัดเริ่มต้น หรือ default ให้ข้อมูลนั้นเป็นศูนย์โดยอัตโนมัติ ก็เลยกลายเป็นพิกัด0 latitude 0 longitude หรือ 0,0 ซึ่งก็คือตำแหน่งของ Null Island กลางทะเลนั่นแหละครับ
โห ฟังดูเหมือนเป็นปัญหาทางเทคนิคมาก ๆ เลยนะคะ แต่ผลของมันกลับสร้างปรากฏการณ์ที่คนทั่วไปก็อาจจะเคยเห็น อย่างการเช็คอินผิดที่ หรือเจอข้อมูลแปลก ๆ บนแผนที่ แล้วทำไมข้อมูลดิจิตอลมันเยอะแยะไปหมดเลยคะ ทั้งรูปภาพ ตำแหน่ง GPS หรือแม้แต่ข้อมูลธุรกิจอย่างเช่น ที่พัก Airbnb ร้านพิซซ่าเนี่ย ถึงได้ไปโผล่ที่ Null Island กันหมดเลย
ใช่ครับ ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะกระบวนการที่เรียกว่า geocoding โดยตรงเลยครับ geocoding เนี่ยก็คือการแปลงข้อมูลที่อยู่ที่เราเข้าใจกัน เช่น ชื่อถนน บ้านเลขที่ ชื่อเมือง ให้เป็นค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ที่คอมพิวเตอร์เข้าใจ ก็คือค่า latitude longitude เพื่อที่ระบบจะได้เอาไปปักหมุดลงบนแผนที่ดิจิทัลได้ถูกที่ถูกทาง
ค่ะ
ปัญหามันเกิดตอนที่ข้อมูลที่ป้อนเข้าไปในระบบ geocoding นี่แหละครับ มันไม่สมบูรณ์ หรือมันผิดพลาด อาจจะสะกดชื่อผิด ข้อมูลหายไปบางส่วน รูปแบบไม่ตรง อะไรแบบนี้ พอระบบมันหาตำแหน่งจริง ๆ ไม่เจอ แทนที่จะหยุดทำงานหรือแจ้งข้อผิดพลาด ซอฟต์แวร์จัดการข้อมูลหลาย ๆ ตัว กลับเลือกที่จะกำหนดค่าพิกัดตั้งต้น หรือค่า default ให้ข้อมูลชิ้นนั้นซะ ซึ่งค่า default ที่นิยมใช้กันมากที่สุด ก็คือ 00 นั่นเอง
ค่ะ
บางทีก็อาจจะบันทึกเป็น null null แต่สุดท้ายมันก็ชี้ไปที่เดียวกัน ก็คือพิกัดของ Null Island กลางทะเล
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มีตัวอย่างจาก GIS Geography ที่ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นด้วยใช่ไหมคะ ที่เขาจำลองว่าถ้ามีข้อมูลพิกัดในแคนาดา แต่ดันไปเลือกระบบพิกัดผิดประเภท ข้อมูลมันจะเพี้ยนไปเลย
ใช่ครับ ตัวอย่างนั้นดีมากเลย คือปกติเนี่ยพิกัดทางภูมิศาสตร์มันต้องอ้างอิงกับระบบพิกัดที่ถูกต้อง อย่างเช่น WGS 84 ที่ใช้กันทั่วโลก แต่ถ้าเราเผลอไปเลือกระบบพิกัดอื่นที่ไม่เหมาะ เช่น Times World Projection ที่อาจจะเหมาะกับการแสดงแผนที่โลกทั้งใบเป็นสี่เหลี่ยม ผลก็คือจุดข้อมูลทั้งหมดของเรา แม้จะยังเรียงตัวสัมพันธ์กันเหมือนเดิม รูปทรงการกระจายตัวเหมือนเดิมเป๊ะ แต่ตำแหน่งโดยรวมมันจะเพี้ยนไปอยู่แถวๆพิกัด 00 กลางมหาสมุทรแอตแลนติก แทนที่จะเป็นแคนาดาเลยครับ
อืม เหมือนกับว่ามีแผนที่กรุงเทพแต่ดันไปใช้ไม้บรรทัดสำหรับวัดแผนที่ลอนดอนอะไรแบบนั้นเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ใช้เครื่องมือผิดประเภท ข้อมูลก็ไปโผล่ผิดที่ผิดทาง
เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วนอกเหนือจากเรื่องระบบพิกัดผิดนี่มีสาเหตุอื่นอีกไหมคะ ที่ทำให้ข้อมูลมันไปกองกันอยู่ที่00
จริง
เอ้าทำแบบนั้นได้เหรอคะ
ได้ครับ หรือใน Reddit ก็มีคนมาแชร์ว่ากล้องดิจิตอลบางรุ่น ถ้ามันจับ GPS ไม่ได้หรือมีปัญหา มันจะบันทึกค่าพิกัดในรูปเป็น null null หรือค่าว่างไปเลย พออัปโหลดรูปเข้าระบบบางระบบมันก็ตีความผิด กลายเป็น00 ไปซะงั้น
อ๋อ
แล้วก็มีข้อมูลจากช่องอับดุลไททูบที่บอกว่าเคยมีเคสที่พัก Airbnb กว่า 300 แห่งเลยนะครับ ถูกปักหมุดผิดไปอยู่ที่ Null Island ด้วยสาเหตุคล้ายๆกัน
300 แห่ง เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ แล้วก็มีเคสในบ้านเราที่อับดุลไททูบเล่าไว้เหมือนกัน อันนี้น่าสนใจมาก คือมีคนสั่งพิซซ่าในกรุงเทพนี่แหละ แต่ระบบ GPS ของร้านหรือระบบแผนที่ที่ใช้ มันเกิด error ทำงานผิดพลาดทำให้ตำแหน่งร้านหรือปลายทาง ดันไปโผล่ที่ Null Island กลางทะเล
โอ้โห สั่งพิซซ่าอยู่กรุงเทพ แต่หมุดไปปักอยู่กลางแอตแลนติก กลายเป็นเหมือนสุสานข้อมูล หรือถังขยะดิจิตอลโดยไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะเนี่ย ใครจะไปคิดว่าพิกัดว่างๆกลางทะเล จะกลายเป็นที่ที่ข้อมูลผิดพลาด หรือมีคนเหมือนเช็คอินโดยไม่รู้ตัวเยอะขนาดนี้ได้
ใช่เลยครับ ซึ่งปรากฏการณ์นี้มันก็เป็นเครื่องเตือนใจที่ดีนะครับ เกี่ยวกับคุณภาพของข้อมูลในยุคดิจิทัล มันทำให้เห็นว่าความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ย มันส่งผลให้เกิดข้อมูลเพี้ยนๆไปปรากฏบนแผนที่ได้จริง ๆ เรื่องนี้มันอาจจะกระทบต่อการวิเคราะห์ข้อมูล การตัดสินใจ หรือสร้างความสับสนให้ผู้ใช้ทั่วไปได้เลย มันเหมือนย้ำเตือนว่าข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้อง100%เสมอไป ต้องคอยตรวจสอบ ต้องตระหนักถึงความเป็นไปได้ของข้อผิดพลาดพวกนี้ด้วยครับ
ค่ะ จริงด้วยค่ะ แต่ถึงจะไม่มีเกาะจริง ๆ นะคะ ที่พิกัด00เนี่ย ก็เคยมีอะไรบางอย่างที่มนุษย์เราสร้างขึ้นไปตั้งอยู่จริง ๆ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่จุดว่างเปล่าซะทีเดียว
ถูกต้องครับ แม้จะไม่มีแผ่นดินนะครับ แต่ณพิกัด0องศาเหนือ 0 องศาตะวันออก นี่แหละเคยเป็นที่ตั้งของทุ่นตรวจวัดสภาพอากาศและสมุทรศาสตร์ของจริงเลยครับ ชื่อว่า Station 1301 Seoul หรือเรียกสั้นๆว่า Seoul Buoy Seoul Buoy ที่ได้ชื่อนี้เพราะว่าทุ่นในโครงการวิจัยนี้เขาตั้งชื่อตามแนวเพลงต่างๆ นะครับ ตัวนี้ก็เลยได้ชื่อตามเพลง Soul Soul Music
อ๋อ มีที่มาอย่างนี้นี่เอง แล้วทุ่นนี้มันทำอะไรบ้างคะ
ทุ่นโซบุยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิจัยใหญ่ ชื่อ PIRATA ครับ เป็นความร่วมมือระหว่างสหรัฐ ฝรั่งเศส และก็บราซิล เริ่มมาตั้งแต่ปี 1997 นู่นเลย จุดประสงค์คือศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างมหาสมุทรกับบรรยากาศในแอตแลนติกเขตร้อน ซึ่งมันมีผลต่อภูมิอากาศโลกเรานี่แหละครับ โครงการนี้มีทุ่นแบบนี้อยู่ 17 ตัวกระจายกันไป
ค่ะ
ลักษณะทุ่นโซเนี่ยเป็นทุ่นประเภท ATLS รูปทรงจะคล้ายๆ กรวย สูงประมาณ 3.8 เมตร และมันไม่ได้ลอยไปเรื่อยๆ นะครับ มันถูกยึดไว้กับพื้นทะเลด้วยสายเคเบิลยาวมาก ที่ความลึกเกือบ 5 กิโลเมตรอย่างที่บอกไป
ยึดไว้กับพื้นทะเลลึกขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ หน้าที่หลักของมันคือเก็บข้อมูลสำคัญสำคัญ เช่น ความเร็วลม ทิศทางลม อุณหภูมิอากาศ ปริมาณฝน ความชื้น รังสีดวงอาทิตย์ ความดัน รวมถึงอุณหภูมิและความนำไฟฟ้าของน้ำทะเล ซึ่งบอกความเค็มได้ในระดับความลึกต่างๆ ลงไปถึง 500 เมตร แล้วก็ส่งข้อมูลผ่านดาวเทียมกลับมาให้นักวิทยาศาสตร์ครับ
โห ทอดสมอในทะเลลึกเกือบ 5 กิโลเมตร นึกภาพตามแล้วทึ่งมากเลยนะคะ ในทางวิศวกรรม ต้องใช้เคเบิลที่ทั้งแข็งแรงทั้งยาวมากๆ แล้วยังต้องทนแรงคลื่นลมกลางมหาสมุทรอีก ใน Reddit มีคนพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันค่ะว่า น่าจะต้องใช้วัสดุพิเศษอย่างไนลอนเข้ามาช่วยเรื่องความยืดหยุ่นด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ เป็นความท้าทายทางวิศวกรรมอย่างมากเลยครับสำหรับประวัติของทุ่นโซลตัวนี้นะครับ มีข้อมูลว่าตัวแรกที่ติดตั้งไปปี 1997 เนี่ย มันสูญหายไปเร็วมาก ไม่ถึงปีเลย ก็เลยมีการติดตั้งตัวใหม่เข้าไปแทนในปี 1998 ซึ่งทุ่นตัวที่ 2 นี่แหละครับ ที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลอันมีค่ามานานหลายปี จนกระทั่งหมดอายุการใช้งาน แล้วก็ถูกปลดประจำการไปเมื่อเดือนมีนาคมปี 2021 นี้เองครับ
อ๋อ แสดงว่าปัจจุบันนี้ก็ไม่มีทุ่นโซอยู่ที่พิกัด00แล้วสิคะ
ไม่มีแล้วครับ ตอนนี้ก็คือเป็นจุดพิกัดในทะเลเหมือนเดิม
เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากจะเป็นจุดรวมข้อมูลผิดพลาดโดยบังเอิญแล้วก็เคยมีทุ่นวิทยาศาสตร์ตั้งอยู่แล้วเนี่ย ดูเหมือนว่า Null Island จะมีชีวิตชีวาในโลกดิจิตอลมากกว่านั้นอีกนะคะ มีการสร้างเรื่องราวให้มันด้วยเหรอคะ
มีครับ มีความพยายามทำให้ Null Island มันดูมีตัวตนขึ้นมาจริง ๆ ในโลกข้อมูลเหมือนกัน ประมาณปี 2010 ถึง 2011 โครงการ Natural Earth ซึ่งเป็นกลุ่มที่พัฒนาชุดข้อมูลแผนที่ฐานแบบเปิด ที่นักพัฒนาทั่วโลกนิยมใช้กันนะครับ เขาตัดสินใจเพิ่มเกาะจำลองขนาดเล็กมาก ๆ แค่ 1 ตารางเมตร ชื่อว่า Null Island เข้าไปในฐานข้อมูลแผนที่ของเขาจริง ๆ เลย
ใส่เกาะเข้าไปจริง ๆ เลยเหรอคะ
ใช่ครับ แต่เขาก็ระบุไว้นะครับว่า เกาะนี้มีไว้เพื่อทดสอบ ตรวจสอบข้อผิดพลาดข้อมูลเท่านั้น ไม่ควรจะแสดงบนแผนที่ทั่วไป จากการทำแบบนี้ก็เหมือนเป็นการ ตอกย้ำแล้วก็ทำให้ชื่อ Null Island ยิ่งเป็นที่รู้จักแพร่หลายในวงการแผนที่ GIS มากขึ้นไปอีก
อืม
นอกจากนี้เนี่ยข้อมูลจากช่อง Abdul Thai Tube ยังชี้ไปที่บุคคลที่เชื่อกันว่าเป็นคนแรก ๆ ที่ตั้งชื่อเล่นนี้เลยนะครับ คือคุณสตีฟ พาเลกรินเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูล เขาตั้งชื่อนี้ขึ้นมาแบบติดตลกๆนะครับ ในปี 2008 หลังจากสังเกตเห็นว่า ข้อมูลพิกัดผิดๆ มันชอบไปจบที่ 00 บ่อยๆ พร้อมกับมีคำโปรยเก๋ๆด้วยว่า like no place on earth หรือเหมือนไม่มีที่ไหนในโลก ซึ่งก็จริงของเขาเลยครับ
ค่ะ แล้วเรื่องที่แบบสร้างเป็นสาธารณรัฐ Null Island เลยล่ะคะ อันนี้ดูเหนือจริงไปอีกขั้นเลย
อ๋อใช่ครับ อันนั้นเป็นเรื่องที่คุณสตีฟพาเลกรินคนเดิมนี่แหละครับ เขาสร้างสรรค์ต่อยอดขึ้นมาบนเว็บไซต์ nullisland.com อันนี้เพื่อความบันเทิงล้วนๆเลย ข้อมูลจาก Abdul Thai Tube เล่าว่าเขาแต่งเรื่องให้ Null Island กลายเป็นประเทศสมมุติไปเลยครับ มีการประกาศว่าเป็นประเทศที่เล็กที่สุด และมีผู้มาเยือนน้อยที่สุดในโลก ประชากรสมมุติ 4,000 คน ส่วนใหญ่ทำงานด้านซอฟต์แวร์ แล้วก็มีสถิติแปลกๆ เช่น ครอบครองสกูตเตอร์ไฟฟ้าเซกเวต่อหัวสูงที่สุดในโลกอะไรแบบนั้น
โห มีประชากรมีสถิติด้วย
ยังไม่หมดนะครับ ยังมีการสร้างธงชาติให้ด้วย เป็นลายแถบสีน้ำเงิน ส้ม เทา มีสัญลักษณ์ 00 ตรงกลาง แถมมีเรื่องเล่าติดตลกเสริมไปอีกว่า ที่ใช้สีแปลกๆ แบบนี้ เพราะผู้ชายบนเกาะส่วนใหญ่ตาบอดสี เพราะแต่งงานกันเองในหมู่เครือญาติ
ฮ่าฮ่าช่างคิดนะคะ
ครับ มีประวัติศาสตร์สมมุติด้วยว่า บรรพบุรุษเป็นลูกเรือยุโรปผสมแอฟริกา รอดจากเรือแตก มาตั้งรกรากทำประมง ปลูกเผือกกินกันอะไรประมาณนั้นครับ
โอ้โห สร้างเรื่องกันเป็นตุเป็นตะเลยนะคะเนี่ย ต้องย้ำอีกครั้งนะคะคุณผู้ฟังว่า ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องแต่งขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะคะ ไม่ใช่เรื่องจริง เป็นเหมือนการเติมสีสันให้ตำนานของจุดศูนย์ศูนย์กลางทะเลเฉยๆ
ถูกต้องครับกันการสร้างตำนานดิจิทัลขึ้นมา ซึ่งจริง ๆ นอกจากเรื่องของคุณสตีฟแล้วเนี่ย ในวิกิพีเดียเขาก็รวบรวมการอ้างอิงถึงพิกัด 00 ในวัฒนธรรมสมัยนิยมอื่น ๆ ด้วยนะครับ อย่างการ์ตูนเก่าเรื่อง Colonel Bleep ตั้งแต่ปี 1957 ก็เคยมีฉากที่เรียกว่า Zero Zero Island หรือหนังญี่ปุ่นอเมริกันเรื่อง Latitude Zero ปี 1969 ก็เกี่ยวกับดินแดนยูโทเปียในจินตนาการที่ตั้งอยู่พิกัด 00 เหมือนกัน แสดงว่าพิกัดนี้มันก็กระตุ้นจินตนาการของผู้คนมานานพอสมควรแล้วครับ
น่าสนใจค่ะทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งที่มาจากคอมเมนต์ในบทความของ GIS Geography ค่ะ เขาเสนอว่าจริง ๆ แล้วชื่อ Null Island อาจจะไม่ใช่ชื่อที่ถูกต้อง หรือว่ามันมีชื่ออื่นอยู่แล้ว
ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก มีความคิดเห็นหนึ่งในบทความนั้นที่จุดประเด็นนี้ขึ้นมา เขาแย้งว่าชื่อที่ถูกต้องจริง ๆ ของพิกัด 0 องศา N 0 องศา E คือ Anchor's Point หรือจุด Anchor ครับ โดยผู้ออกความเห็นเนี่ยเขาอ้างว่าชื่อนี้ผ่านการตรวจสอบ และได้รับการรับรองจาก UNGGEN แล้วด้วย
UNGGEN คือหน่วยงานอะไรนะคะ
เป็นคณะผู้เชี่ยวชาญด้านชื่อทางภูมิศาสตร์ของสหประชาชาติครับ United Nations Group of Experts on Geographical Names เขายังให้เหตุผลเพิ่มด้วยนะครับว่า การที่ทุ่นโซโบอีถูกนำไปวางที่นั่นน่ะ มันไม่ได้หมายความว่าจุดนั้นจะต้องชื่อโซบูอี Point ซะหน่อย เขาเปรียบเทียบเหมือนเวลาเรือชื่อ MS Example ไปทอดสมอที่ท่าเรือไหน ท่าเรือนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนชื่อเป็น MS Example Pier ตามชื่อเรือไป
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจการเปรียบเทียบค่ะ
ครับ ดังนั้นเขาเลยเชื่อว่า Anchors Point ต่างหากคือชื่อทางภูมิศาสตร์ที่ถูกต้องของจุดนั้น ส่วนโซบูอีเป็นแค่สิ่งที่เคยไปติดตั้งอยู่ณจุดนั้นเฉยๆ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ แต่เราก็ต้องระบุให้ชัดเจนนะคะว่า อันเนี้ยเป็นข้อมูลที่มาจากความคิดเห็น หรือข้อเสนอแนะในแหล่งข้อมูลที่เราศึกษามา ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ได้รับการยืนยันหรือยอมรับกันเป็นทางการในวงกว้างนะคะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ ต้องระมัดระวังในการนำเสนอข้อมูลส่วนนี้ คือแม้จะมีข้อเสนอชื่อ Anchors Point นี้ขึ้นมา แล้วก็อาจจะมีเหตุผลสนับสนุนอยู่บ้าง แต่ในความเป็นจริงณปัจจุบัน ชื่อ Null Island ก็ยังคงเป็นชื่อที่คนในชุมชน GIS นักพัฒนาแผนที่ แล้วก็ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทั่วไป รู้จักและใช้งานกันอย่างแพร่หลายมากกว่าอยู่ดีครับ มันเหมือนกลายเป็นคำที่สื่อความหมายถึงปรากฏการณ์ข้อมูลผิดพลาดที่00 ไปแล้วโดยปริยาย
ค่ะ งั้นพอเราพิจารณาข้อมูลทั้งหมดนี้แล้ว สรุปแล้ว Null Island มันคืออะไรกันแน่คะ มันมีความหมายหรือความสำคัญยังไงในภาพรวมคะ สรุปได้ว่า Null Island เนี่ยไม่ได้มีอยู่จริงในฐานะเกาะทางกายภาพนะคะ แต่ว่ามันมีอยู่จริงแล้วก็คึกคักมาก ๆ ในโลกดิจิทัล มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ หรือเป็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมของความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้เสมอนั่นแหละค่ะ ในกระบวนการจัดการข้อมูลภูมิศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกระบวนการ geocoding ที่ระบบคอมพิวเตอร์มักจะแก้ปัญหาข้อมูลไม่สมบูรณ์ ด้วยการกำหนดค่าเริ่มต้นเป็น 00 นั่นเอง
ครับ ขอเสริมอีกนิดก็คือ ถึงจะไม่มีเกาะ แต่สถานที่นั้นก็ไม่ใช่แค่ความว่างเปล่าซะทีเดียว อย่างที่เล่าไป คือเคยมีทุ่นโซโบยทำหน้าที่เก็บข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่สำคัญมากๆ ตั้งอยู่จริงมานานหลายปี แล้วเรื่องราวของ Null Island เนี่ยก็ถูกมนุษย์เรานี่แหละครับ เติมแต่งจินตนาการเข้าไป จนมันกลายเป็นตำนานดิจิตอลไปแล้ว มีทั้งเรื่องเล่า มีธงชาติ มีประวัติศาสตร์ปลอมๆเป็นของตัวเอง ควบคู่ไปกับข้อเสนอชื่อทางเลือกอย่าง Anchors Point ที่เพิ่มมิติความซับซ้อนให้เรื่องนี้ไปอีกขั้น
ค่ะ เรื่องราวของ Null Island นี่ช่วยให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นเลยนะคะ ว่าความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ในระบบข้อมูลดิจิตอลที่เราใช้กันทุกวันเนี่ย มันสามารถก่อให้เกิดสิ่งแปลกปลอม หรือภาพมายาปรากฏขึ้นบนแผนที่ได้จริง ๆ มันทำให้เราอาจจะต้องฉุกคิดมากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่เราเห็นและใช้กันอยู่ นอกจากนี้มันก็ยังสะท้อนแง่มุมที่น่าสนใจของความเป็นมนุษย์เรานะคะ ที่มักจะพยายามสร้างเรื่องราว หาความหมายหรือแม้กระทั่งสร้างตัวตนให้กับสิ่งต่างๆ รอบตัว แม้สิ่งนั้นจะเป็นแค่จุดพิกัดตัวเลขว่างๆ กลางมหาสมุทรก็ตาม
ใช่เลยครับ แล้วเรื่องนี้ก็อาจจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนให้เราคิดต่อได้อีกนะครับว่า นอกจาก Null Island แล้วเนี่ย มันยังมีผีดิจิทัล หรือสิ่งประดิษฐ์จากข้อมูล Data Artifacts ในลักษณะคล้ายๆ กันนี้ซ่อนตัวอยู่ในระบบข้อมูลอื่น ๆ รอบตัวเราอีกหรือเปล่า แล้วสิ่งเหล่านั้นมันกำลังส่งผลกระทบต่อความเข้าใจ การรับรู้หรือการตัดสินใจของเราในเรื่องต่างๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวอยู่หรือเปล่า หรืออาจจะลองมองในมุมกลับกันก็ได้ครับว่า การที่เราอดไม่ได้ที่จะสร้างเรื่องราว สร้างตำนานให้กับพิกัด 00 แบบนี้เนี่ย มันบอกอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติพื้นฐานของมนุษย์ ในการพยายามค้นหา สร้างสรรค์และมอบความหมายให้กับโลกรอบตัว แม้ในที่ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลยก็ตาม